เ,เล่าเลื้งหลอนตอนสะกดวิญญาณย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อนแม่คงค่อยอยู่ดีๆก็เกิดมีอาการลมป่วยกระทันหันป่วยเป็นอมพพกอมภพัาพาเฮ็ดให้ห้างกายบ่อเคงเ่งแหงและย่างบ่อยดค่อยเลยพาแม่ไปหาหมอฮิดกายยภาพบำบัดก็แล้วไปหาหมอตั้งๆนานา,นามาก็บ่ดีขึ้น จนเวลาผ่านไปเป็นปีสองปีอาการก็บดีขึ้นและหมดหนทางที่จะหักษาพี่น้องก็เลยบอกลองไปหาหมอแสยสตศาศ์ไปทุกบอนที่ว่าดีหมอเก่งแต่อาการของแม่ก็บดีขึ้นเลยจนมีคนแนะนำให้ไปที่บ่อนหนึ่งเป็นเฮือนไม่เท่าแก่คนหนึ่งแถวนอกเมืองและไกลจากตัวเมืองประมาณ30กิโลเมตร ตอนพาแม่ไปคิดว่าจะมาฮักษาอาการแม่เป็นบ่อนสุดท้ายและถ้าครั้งนี้ยังบ่อหายดีก็จะบ่อหักษาแล้วเพราะลงมาหมดทุกหนทางแล้วเทะก็เลยพากันตัดสินใจพาแม่ไปฮักษาลงเบิง้งมือนั่นมีค่อยเอื้อยที่พาแม่ไปพอไปฮอดก็เห็นสภาพเหือนเป็นตายานเล็กน้อยเพราะมีต้นไม้ใหญ่หุ่มอมหอบ เหอนไม่เท่าจะอยู่ท้ายมู่บ้านเลยในใจบรดคิดอย่างคิดแต่ว่าขอให้หักษาอาการของแม่ให้หายดีก็พอลักษณะเหือนเป็นเหือนไม้สองสันเกาๆสภาพสุดโทมหลายเบิ้งรวมๆยิ่งเป็นแต่ยานเข้าไปอีกระว่างลงจากรถกำลังจะพาแม่เข้าไปเอื้อยค่ยได้เหลียวขึ้นไปเบิ้งที่ป้องเยี่ยมสันสองของเหอน เห็นผู้หญิงผมยาวสายตาจ้องมาเบิ่งพวกคอยอยู่ทำอิดเอื้อยคิดว่าอาจแม่นลูกสาวของเราก็เลยบร่ได้สนใจหยังแล้วก็พาแม่เข้าไปหลังจากบอกเล่าอาการเจ็บปิ่นของแม่เหยียมหอยแล้วพอถึงขั้นตอนฮิตพิธีหักษามันก็ค่อนข้างแปลกเดแม่เท่าที่เป็นคนหักษาเราก็จับทูบขึ้นมาจูดแล้วจมคาถาบางย่าง และบอกให้เอื้อยค่อยเป็นคนเอาทูบขึ้นไปปักเทิงสั้นสององเฮือนพอเอื้อยขึ้นไปเท่านั้นละและในห้องที่จะต้องเอาทูบไปปักค่อนข้างมืดเดและมีสุดผ้าเบียงแบบลาวๆเต็มไปหมดคล้ายคือลักษณะเอามาแก้บะแก้บุญอีหอย่างจักย่างประมาณนี้ละและหูสึกว่ายินวาบที่เขนคล้ายคือมีคนกำลังจ้องมาบึง้ง พอเมื่อจะเอาทูบไปปักก็คล้ายๆมีเงาผู้หญิงย่างผ่านทางด้านหลังสายตาเอื้อยคอยก็เลือบไปเห็นกระถางปักทูบและเห็นหุบๆห,หนึ่งลงวันทีสตะมรณะนะไว้นาที่สำคัญหูบนั้นก็คล้ายคือผู้หญิงที่เอื้อยหินอยู่สันสองเมื่อตอนเข้ามาเลยเอื้อยคอยถึงกับคนหนาวลูกวาบ้าวปักทูบแล้วฟาวออกไปจากห้องนั้น แต่ตอนปิดประตูตาก็เลือบไปเห็นเถิงคือของห้องมีผู้หญิงผมยาวใส่สุดผ้าเบี้ยงสีหน้าขึมสายตาจ้องเบิงแบบเป็นแต่ยานและนั่งย่นขาลงมาพร้อมกับหินเสื้อที่เขดคอห้อยลงมาเป็นบ่วงเห็นแบบนั้นเอื้อยของค่อยห้องเลยแล้วแล่นลงมาทันทีที่สั้นลุ่มค่อยก็ตกใจกับเสียงห้องของเอื้อย จนค่อยถามว่าเป็นหย่างเอ้ก็แก้งหัวบบเว้าหยังและเมเท่าที่กำลังหักษาแม่อยู่ปากของลาวก็พึมพำไปนำตลอดเวลาและคำว้าสุดท้ายที่พวกค่อยได้ยินก็คือลูกช่วยเมปาคนนี้เด้อหลังจากสำเร็จพิธีหักษาเมเท่าก็บอกว่ากับเหอนได้ บดุลอาการของแม่เจ้าก็จะค่อยๆหายดีพอเวลาผ่านไปบดุลโบหน้าเสื้อเลยว่าอาการของแม่ของค่อยก็ค่อยๆกลับมาย่างไ้เป็นปกติซึ่งทุกคนก็แปลกใจหลายและเอื้อยค่อยมาฮูทีหลังจากคนที่แนะนำว่าผู้ยิงที่เราพบเห็นในเฮือนไม่เท่าเท้ที่จริงแล้วแม่นลูกสาวของเรา เพราะแม่เท่าผู้นั้นเป็นคนมีวิสาอาคมมีมือหนึ่งลูกสาวของเราแขนคอตายที่เหอนเพราะผิดหวังในเรื่องความหักแม่เท่าผู้นั้นเสียใจหลายและหิดใจบอดาเลยสะกดวิญญาณลูกสาวเอาไว้ให้อยู่น้ำกันตลอดไป